เสร็จแล้วค่ะ แกงไตปลายายอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยาย มีปลาเหลือไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะคะ ปลาสบะที่กินกับเมี่ยงมันเหลือตัวมันใหญ่มากยายแกะเอาก้างออกแล้วยายก็นี่แล้วยายก็เลยมานั่งนึกว่า เอาเรามาแกงไตปลาดีไหมนะคะ ดูสิก้างเขานะคะก้างเขาใหญ่ ก้างเขา ก้าง ยายกินปลายายต้องระวังเพราะว่า ก้างติดคอแล้วเข็ดอ่ะ ยายก็เลยวันนี้จะมาแกงไตปลานะคะ แกงไตปลากินสักหน่อยนะคะ เอามาหั่นแทนปลาทูนะคะ สักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะหน่อไม้ ยายก็จะหั่นหน่อไม้นะคะ มีสองยี่ห้อนะคะ ยายก็จะใช้ให้หมดนี่แหละค่ะ ก็ จะมีหน่อไม้นะคะแกงไตปลาที่ยายชอบกินมากที่สุดคือหน่อไม้ ช่วงนี้กินก็ไม่ค่อยดีแล้วค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ปวดหน่อไม้ที่คนเป็นโรคเกี่ยวกับ ปวดเมื่อยเนี่ยอย่ากินมากปวดค่ะ เห็ดอีกอย่างนะคะ เห็ดกินแล้วก็ปวด สังเกตได้ลองดู ตอนนี้กินไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่พอเริ่มแก่ตัวอย่ากินมาก เห็ดแล้วก็มาคือมันเนี่ยมีสารคล้ายๆกันเขาเรียกว่า สารอะไรก็ไม่รู้ต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูกันเพราะว่า ตอนแรกยายก็ไม่รู้ว่ายายก็ไปศึกษาเหมือนกันนั่นแหละถึงได้เจอ นะคะ ก็คือ สารเดียวกับ เห็ดเลยค่ะ ไม่ใช่สารอันตราย ไม่ใช่นะคะคือเขามี ทำให้เรารู้สึก ปวดแข้งปวดขา เหมือนกับว่าคนเขาบอกว่าเป็นห้ามกินเรื่องไก่คล้ายๆกันนะคะ ห้ามกินไก่ถ้าคนเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ก็เนี่ยคล้ายๆกันเขามีกฎคล้ายๆกับไก่นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่สารเขาเรียกกฎ นะคะกฎ ยายก็เรียกไม่ค่อยเป็นนะคนแก่แต่ว่าเข้าใจพอจะรู้เรื่องแต่ว่าคนโบราณจะเรียกเลยไม่ค่อยเป็น อันนี้ยายก็จะใช้หมดเลยตรงนี้รู้สึกจะแก่หั่นทิ้งค่ะ เสียดายนะคะนะแต่ว่าถ้าเคี้ยวไม่ไหวก็อย่าไปเคี้ยวมันเลย ก็จะหั่นอย่างเงี้ยจะไปแกงไตปลา ยายชอบกินแกงหน่อนะคะแกงของภาคอีสานนะคะ แกงไตปลาแกงอะไรก็ได้ที่มันมีหน่อไม้อะชอบมาก ทุบๆซะหน่อย จะได้กินได้หมด เสียดายนะคะ หั่นเกินก็หั่นใหญ่เกินก็ไม่เข้ากับน้ำแกง หั่นกำลังพอดีคำอ่ะจะอร่อย ยายเคยอยู่ร้าน อาหารภัตตาคารแม่ทิพย์ที่จังหวัด สงขลานะคะ ก็เป็น อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะเป็น ญาติญาติกันวงศาคณาญาตินะคะ ยายก็เลยได้อยู่ที่นั่น แล้วยายก็ ชอบกิน แกงไตปลามาก ตัดภาพก่อนเยอะเกินเครื่องแกงยายก็จะมี หน่อไม้นะคะ แล้วก็ถั่วที่เราหั่นใส่ตู้เย็นไว้นานแหละ นะคะแล้วก็ปลาสบะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อันนี้พริกแกงไตปลานะคะ แล้วก็ อันนี้คือลูก คาตาเนียนบ้านเราเรียกเก่าลัดนะคะ เกาลัดค่ะยายก็เอามาต้ม ที่บ้านเราจะใช้ลูกเนียงหรือไม่ก็ขนุนนะคะเม็ดขนุนแต่ยาย มาอยู่ที่นี่มันไม่มียายก็เลยใช้ลูก เกาลัดแทนนะคะ ยายต้มเก็บเอาไว้แล้วก็ยายก็ เอามาใช้ก็กินก็อร่อยดีค่ะนะคะ ก็ไตปลาค่ะ อันนี้น้ำไตปลานะคะ ก็จะใส่นะคะ เหลือขวดเดียวขวดสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้ รู้สึกว่าจะซื้อมาจาก ประเทศไทยนะคะ หรือเฟสนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้เฟซอะไรก็ไม่มีแล้วอะ ไทยแลนด์ปาร์ตี้อะคือ เขาจะมีแบบสินค้าไทยๆมาขายตอนนี้มันไม่มีอะมันเจอโรคระบาดเลยเนี่ยเหลือขวดสุดท้ายเนี่ย ว่าจะใส่สักครึ่งเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยายก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ อันนี้คือส้มมะขามค่ะ ธรรมดาแล้วแกงไตปลาจะใช้มะขามแขกนะคะแต่ว่ายายไม่มียายใช้ส้มมะขามลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้พริกแกงไตปลาค่ะยายก็จะใส่ลงไปคนเลยนะคะ ถ้าใส่มะขามแล้วเนี่ย เขาก็จะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดๆกลมกล่อมดีค่ะ อันนี้ไม่รู้นะคะ ภาคใต้เขากินกันยังไง แต่ว่าอันนี้คือยายแกงอย่างเงี้ย ยายก็จะกินอย่างนี้ แต่ว่า ถ้ามีมะขามแขกก็จะอร่อย มะขามแขกก็จะออกรสเปรี้ยวๆเช่นกันค่ะ ยายก็จะคนให้ละลายก่อนนะคะ อันนี้พริกแกงก็ละลายแล้วค่ะ นะคะ พริกแกงก็ละลายแล้ว ยายก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปก่อนเลยนะคะ หน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้ยายไม่ได้ต้ม เพราะหน่อไม้อันเนี้ยมันจะไม่คืนแล้วค่ะ ยายจะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนเลยนะคะ ยายเป็นคนชอบกินหน่อไม้มาก ส่วนพวกเนื้อปลาหรือเนื้อสัตว์อะไรก็เป็นแค่เหมือดนะคะ แค่กิน กินเขา พอเขาเดือดดีแล้วยายก็จะใส่ไตปลาลงไปนะคะ อันนี้คือไตปลานะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ เขาจะเรียกขี้ปลานั่นแหละค่ะ เมื่อก่อนนี้ไป แถวๆสุราษฎร์เขาเรียกแกงขี้ปลายายงงอ่ะ ก็คือแกงไตปลาเนี่ย ใส่ลงไปทำเหมือดพอนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะเนี่ย อันนี้ยายก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือเกาลัด ยายใส่ลงไปเลยนะคะ กับใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วยายก็จะใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะลองเอามาชิมดูนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยค่ะ เพราะว่าไตปลาขี้ปลาเขาเค็มแล้วนะคะ ทีนี้ยายก็จะใส่ ปลาซาบะลงไปค่ะ เหลือจะกินเมี่ยงเราก็จะ ทิ้งทำไมล่ะใช่ไหม อันนี้เราก็จะ รอให้เขาเดือดสักหน่อยเปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะคะ ส่วนไตปลาที่เหลือนะคะ ยายก็จะเก็บ จะใช้ ถุงมือค่ะถุงมือใหม่ๆเลยนะคะ ปิดเลยนะคะ ปิดนะคะแล้วเราก็จะ หมุน นะคะ หมุนแล้วก็ผูกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะก็จะเก็บเอาไว้ได้เขาก็จะไม่ไอ้นี่ออกมาคือเนี่ยจะรัดนะคะ ยายก็จะเก็บไว้อย่างนี้เข้าตู้เย็นไว้เพื่อจะกินมื้อหน้าค่ะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะแกงไตปลายายอยู่นะคะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ